เจ็บหนักเลยครับ ดูภาพช้าครับ บอลไปตรงนั้นแล้ว
อื้อฮือ
โอ้ มัน หงายเท้าขึ้นมาด้วยนะครับ
ใบเหลืองทั้งสองใบจากทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องบอกต้องบอกเป็นการเล่นที่ที่รุนแรง
สวัสดีครับ อยู่กับผมเนมมอนอในช่อง My Name is นะครับ ขณะที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกำลังฟาดแข้งกันอย่างเมามันในช่วง สามสี่ นัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ฟุตบอลไทยลีกสามนะครับ หรือว่าในชื่อรายการว่า ฟุตบอลลีก National Championship นะครับ รอบชิงแชมป์ประเทศ ซึ่งเป็นรอบชิงอันดับที่สามครับ เป็นตั๋วใบสุดท้ายนะครับ ก็แข่งขันอยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นการชิงตั๋วใบสุดท้ายสู่ศึกไทยลีกสองครับ เกมระหว่างจิ้งจอกอีสานอุดรยูไนเต็ดพบกับราชดาครับราชประชานะครับ เกมนี้อย่างที่เรียนไปครับว่าเป็นเกมชิงอันดับสามฟุตบอลลีก National Championship รอบชิงแชมป์ประเทศครับ นัดแรกนะครับแข่งขันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับวันที่ สิบสาม มีนาคมเตะกันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานีนะครับ เกมนี้เจ้าถิ่นเอาชนะไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ครับ แต่ว่าระหว่างเกมเกิดเรื่องขึ้นเล็กน้อย แต่อาจจะไม่น้อยสำหรับเจ้าแซมรณชัยรังสิโย อดีตกองหน้าทีมชาติไทยวัย สามสิบสอง ปีของราชประชานะครับที่ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่เจ็บออดๆแอดๆเรื้อรังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการค้าแข้งแล้วด้วยวัยที่เยอะขึ้นนะครับ สามสิบสอง ปี ก็หาสังกัดอยู่สักพักหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเขาโดนเข้าปะทะหนักโดยนพรัตน์สกุลออสกัปตันจอมเก่าของอุดรยูไนเต็ดวัย สามสิบห้า ปีครับ จนนพรัตน์เนี่ยโดนใบเหลือง และดีที่จังหวะนี้รณชัยเจ็บไม่หนักครับ และลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ หลังจากต้องปฐมพยาบาลอยู่สักพักครับ เดี๋ยวดูจากภาพนะครับ ว่าเข้าหนักแค่ไหนนะครับ แต่การเข้าหนักตรงนั้นนะฮะก็มันไม่จบแค่ในสนามครับ หลังจบเกมครับ เจ้าแซมรณชัยเนี่ยมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวต่อนะครับ โดยโพสต์ว่า ผมไม่รู้หรอกว่าพี่มีเจตนาเล่นอย่างไร แต่ผมแค่อยากถามว่าพี่มีความจำเป็นต้องเล่นขนาดนี้เลยเหรอ ก็โพสต์ค่อนข้างเดือดนิดนึงนะครับ แล้วก็มีคนมาแชร์มาคอมเมนต์เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยนะครับ บอกว่าผมแค่โชคดีไม่หักเท่านั้นเอง แถมยังมีใส่แฮชแท็กด้วยนะครับ อยากมีเกียรติต้องให้เกียรติคนอื่นด้วย เพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันทั้งนั้น ผมยินดีด้วยกับชัยชนะของอุดรยูไนเต็ด แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในบ้านครับ ก็ทิ้งท้ายไว้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในบ้านนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่นพรัตน์เนี่ยเข้าบอลหนักนะครับ เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เขาเคยเข้าบอลหนักใส่จอห์นบักโจ้ครับกองหน้าของสุโขทัย เอฟ ซี มาแล้วนะครับ ก็จังหวะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพด้วยกันนะครับว่าเข้าหนักขนาดไหนครับ เจ้าตัวเนี่ยโดนใบแดงในเกมนั้นสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับไทยฮอนด้านะครับ จนนพรัตน์เนี่ยต้องมาโพสต์ขอโทษการกระทำในครั้งนั้นด้วยนะครับ และคำที่เจ้าแซมเนี่ยได้โพสต์ไว้ว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในบ้าน ศึกชิงตั๋วใบสุดท้ายนะครับนัดที่สองเกมตัดสินกันระหว่างตาชดาราชประชาเป็นเจ้าบ้านครับ พบกับอุดรยูไนเต็ด ที่ออกไปเยือนอีกครั้งหนึ่งเกมนัดที่สองครับก็รอไม่นานครับสัปดาห์หน้าแล้วนะครับก็จะแข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับที่ลีโอสเตเดียมครับ ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยครับว่าจะเดือดขนาดไหนครับเกมนี้หลังจากที่เกมแรกอุดรธานียูไนเต็ดชนะไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ครับ ท่านที่ติดตามอยู่ในตอนนี้ผมรบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ